จากความตั้งใจ และมุ่งมั่นที่จะพัฒนา ศักยภาพของ Capital Asset จนวันนี้เราได้เดินทางมาถึง งานมหกรรมบ้านและคอนโด ครั้งที่ 44 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ งานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 2-5 พฤศจิกายน 2566 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มเป็นต้นไป เดินตรงเข้ามาเลี้ยวขวาไปจนสุดทางและเลี้ยวซ้าย เดินไปเรื่อยๆนะคะ บูธของเราจะอยู่ทางขวามือตรงข้ามกับบูธธนาคารกรุงเทพ อย่าลืมเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ณ Hall 5 ชั้น LG